สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ตำแหน่งแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกรกฎได้38 38 ในที่นี้เขาพูดถึงเรื่องงานนะคะ เรื่องงานอาจที่จะต้อง มีความกระตือรือร้น ย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็ตามที่ชาวราศีกรกฎทำอยู่ อาจที่จะต้องหมั่นฝึกฝนให้มันเกิดความชำนิชำนาญ หรืออาจที่จะต้องยังย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งนั้น ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งบางทีบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอาจที่จะอยากไปทำอย่างอื่น แต่ยังเปลี่ยนไม่ได้ อาจจะติดข้อตกลง ติดข้อบังคับบางอย่าง หรืออาจจะติดสัญญาบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปได้หรือเปลี่ยนแปลงได้ ในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนนะคะ บางคนที่ใครที่เข้าไปลุ่มหลง หลงไหลกับด้านอบายมุขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอบายมุขเกี่ยวกับเรื่อง เทาๆนะคะ บางคนอาจจะสารเสพติด บางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการพนันต่างๆ ในที่นี้เขาบอกว่า เลิกได้เลิกซะ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่ว่าลุ่มหลงมัวเมาแล้วมันจะถอนตัวไม่ขึ้น บางคนเข้าไปพัวพันกับเรื่อง อบายมุขนะคะ บางคนเข้าไปพัวพันกับเรื่องสารเสพติด มันจะทำให้คุณน่ะไม่สามารถดึงตัวคุณเองออกจากจุดนั้นได้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทดลอง ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยว อย่าลิทดลองเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ไอ้พวกการพนันออนไลน์ต่างๆ อย่าเข้าไปเล่นตอนแรกน่ะมันหลอกเรา หลอกให้เราได้ จากนั้นมันจะดูดเงินเรา มันไม่มีใครหรอกตั้งโปรแกรมมาให้ตัวเองเจ๊ง มันมีแต่ตั้งโปรแกรมมาให้ตัวเรานั่นแหละเจ๊ง เพราะเราแทงอะไรลงไปเขารู้อยู่แล้ว เขารู้ล่วงหน้า เมื่อเราแทงลงไปเขาก็จะรู้ เพราะมันเป็นออนไลน์ไง เพ <coughs> ราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราหรืออย่าเอาชีวิตเราเข้าไปเสี่ยงกับตรงนั้น หมดเงินหมดทอง ไฟไหม้ยังเหลือที่ดินนะ แต่ถ้าติดการพนันที่ดินก็ไม่เหลือ <coughs> ขออภัยค่ะ ส่วนถ้าใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับสารเสพติดต่างๆ เพื่อช่วยกระตุ้นให้เราสามารถทำงานได้ ระวังนะคะ อย่างที่เขาบอกอยู่เรื่อยๆ บางคนก็อาจจะเพี้ยนไปเลย บางคนก็อาจที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ หรือบางคนก็อาจที่จะ ติดคุกติดตารางได้นะคะ กับสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ายังไม่ได้ลอง อย่าคิดไปลอง อย่าไปคิดว่า เอ้ย ทีเดียวไม่ติดหรอก มันอยู่ที่ใจคนนะ บางคนก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง ลองไปแล้วทีเดียวไม่ติดมันก็มี แต่ลองไปแล้วทีเดียวติดเลยก็มี เพราะบางคนจิตใจไม่เข้มแข็งรู้สึกว่าสิ่งนี้มันช่วยเราได้ มันอาจจะทำให้เราลืมความทุกข์ต่างๆ ไม่จริงนะคะ มันเป็นการลืมแบบแค่ฉาบฉวยเท่านั้นเอง อย่าเอาตัวเราเข้าไปข้องเกี่ยวได้เป็นดีที่สุด ตำแหน่งต่อมา กระดุมพระการเงินได้33 33 ในที่นี้การเงินเขาบอกว่ามีความกระตือรือร้นในเรื่องการงาน การเงินจะดีมากเลยสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยใครที่มีความกระตือรือร้นเขาบอกว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงิน มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต แต่ว่าก็ต้องระวังการที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของตัวคุณด้วย อาจจะหมดไปกับเรื่องกับของที่คุณรัก บางคนก็อาจจะหมดไปกับการลงทุน แต่หมดไปกับการลงทุนก็เป็นการลงทุนที่ต่อยอดให้คุณได้กำไรนะ เพราะเป็นช่วงจังหวะของการเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะ เพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆ การแต่งตัว ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะหมดไปกับการแต่งตัวของกินของสวยๆงามๆ แต่ถ้าจะเป็นผู้ชายบางคนก็หมดไปกับการเล่นหุ้น หมดไปกับการลงทุน ผู้หญิงก็เล่นหุ้นได้นะ ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะ หรือบางคนผู้ชายบางคนก็อาจจะหมดไปกับการที่เรียกว่า ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นการเก็งกำไรด้วยการซื้อทอง โอ้โห มาดามผ่านไปหน้าร้านทองนะ มาดามอยู่แถวย่านซีคอน ผ่านไปหน้าร้านทองซีคอน มันจะอะไรคิวยาวขนาดนี้ เดินผ่านต้องบอกกิจกรรมคนรวยนะคะ กิจกรรมคนรวยที่เขาเก็งกันว่าทองมันน่าจะขึ้นถึง 70,000 คนยิ่งเฮไปซื้อใหญ่เลย เพื่อเป็นการเก็งกำไรนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็ชาวราศีกรกฎบางคนก็มีเกณฑ์แบบนี้ด้วยเช่นกัน อ้อขอบอกอีกนิดนึงสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนที่เข้าไปทำงานเกี่ยวกับด้านการขายเงา อย่างเช่นเป็นดาราได้เป็นนักร้องได้ทำงานที่เกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ก็ขายเงา อย่างเช่นมาดามขายเงา อย่างเงี้ยทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ คุณอาจจะไม่เห็นตัวตนแท้จริงของเรา คุณอาจจะเห็น หน้าตาเขาทางผ่านจอ หรืออะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นการขายเงาขายฝันต่างๆ อย่างเช่นเป็นนักเขียนหนังสือเป็นนักประพันธ์ต่างๆ ก็ได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขออภัยค่ะ ชาวราศีกรกฎเรียกว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านขายเงา การเงินจะดีเลยทีเดียวนะคะ ตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนฝูงพี่น้องในที่นี้ไปหวังพึ่งพามากไม่ได้เขาอาจจะมาหวังพึ่งพาเราซะมากกว่าหรือถ้าไปคาดหวัง อะไรกับเพื่อนฝูงพี่น้องในช่วงนี้อย่าพึ่งนะคะมันอาจจะเป็นการเสี่ยงถ้าเกิดว่ามาชวนลงทุนร่วมหุ้นไม่ควรเลยด้วยมันอาจจะเป็นการเสี่ยงสำหรับคุณเลยนะคะตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้35 35ความสัมพันธ์ในครอบครัวในที่นี้เขาบอกว่าก็รักใคร่ปองดองกันดีนะแต่ก็อาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างโดยเฉพาะพี่สาวกับน้องสาวพี่ชายกับน้องชายพ่อกับลูกชายแม่กับลูกสาวอะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆเพราะว่าเหมือนต้องการความรักนะคะเหมือนต้องการความรักอยากให้เห็นอยากให้ตัวเองมีความโดดเด่นเหนืออีกคนนึงประมาณนี้แค่นั้นเองแต่ถามว่ารักกันไหมรักกันดีภายในครอบครัวเรียกว่าคนในครอบครัวฆ่าคนอื่นอย่ามาแตะก็แล้วกัน แต่ถ้าอยู่กันเองอาจจะมีปากเสียงกันเองทะเลาะกันเองบ้างขี้บ่นจู้จี้จุกจิกใส่กันบ้างหรือบางทีก็อาจที่จะพูดข่มกันบ้างเป็นธรรมดาของคำว่าพี่น้อง ในที่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชานะในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎให้คุณไหว้พระราหูนะคะให้คุณหนึ่งให้คุณไหว้พระราหูสองให้หมั่นสวดมนต์นะคะสวดคาถาบูชา หลวงพ่อโสธรแล้วก็ บารมี30ทัศน์บทพาหุง ชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎกแล้วก็บทมหาจักรพรรดินะคะจะเสริมให้ครอบครัวของคุณมีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีก็จะถูกปัดเป่าออกไปเสริมอำนาจวาสนาบารมีให้กับตัวคุณด้วยตำแหน่งต่อมาปุตตะได้03 03ในที่นี้เขาบอกว่า โครงการใหม่ๆโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำมีไหมมีเข้ามาแต่เพียงแต่ว่าผลงานของเราต้องแสดงความชัดเจนให้มากกว่านี้ตอนนี้ตำแหน่ง ผลงานของคุณ ยังไม่ค่อยชัดเจนมากมันยังดูน้อยเกินไปนะคะ พยายามเสริมความชัดเจนให้มากกว่านี้คุณจะได้โอกาสตรงนั้นส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโครงการใหม่ๆที่จะลงมือทำอาจจะเป็นการทำแบบเสี่ยงๆนะเพราะเป็นงานที่คุณยังไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ถ้าคุณพยายามทำด้วยความตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังบอกได้เลยว่าจะสามารถต่อยอดทำให้คุณมีรายได้ดีๆเข้ามาได้สำหรับเรื่องความรัก คนโสดชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่า <coughs> แต่มีนิสัยเหมือนเด็ก หรือไม่คุณก็อาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า แต่มีนิสัยของความเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นคนที่ดูดีมีฐานะสามารถ support ชีวิตคุณให้ได้รับความสุขความสะดวกสบายได้ เป็นการทดลองคบทดลองคุยกันดูก่อนนะ ถ้าไปกันได้ต่อก็จะสานความสัมพันธ์ต่อ แต่ถ้าคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวกันมันไปคนละทิศละทาง ก็อาจที่จะแยกย้ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ได้นะคะตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆ เจ้ากรรมนายเวรจะมีเกิดขึ้นไหมได้60ยังไม่มีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อุปสรรคติดขัดต่างๆใดๆไม่มีถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวเป็นเด็กทำตัวน่ารักเข้าไว้แต่ผลงานต้องไม่เด็กตามนะ เจ้านายหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานรักใคร่เราดีนะคะ เพราะฉะนั้นได้รับการสนับสนุนแบบลับๆจากเจ้านาย ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอุปสรรคติดขัดใดๆก็ไม่มีเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกับลูกค้ากับลูกน้องบริวารที่หรือไม่ก็ลูกน้องบริวารรู้สึกว่าเราปกครองเขาด้วยความรักด้วยความอบอุ่น เขาก็จะซื่อสัตย์ต่อเรานะคะ เพราะฉะนั้นมาดูในตำแหน่งต่อมาปัตตนิได้26 <coughs> ความสัมพันธ์ในข้อความรักสำหรับคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแต่ถามว่ารักกันไหมรักกันดีอยู่ แต่ก็บางทีต้องการการเอาอกเอาใจให้มากกว่าเดิม บางทีเรารู้สึกว่าพอเขาเริ่มเอาใจเราน้อยลง ก็จะมีความรู้สึกหวาดระแวงว่าเอ๊ะไปแอบมีใครหรือเปล่า หรือว่า เริ่มน้อยใจเริ่มนอกใจเราหรือเปล่า ถึงมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าต่างฝ่ายต่างต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ยิ่งมากกว่าเดิม ยิ่งดีแต่อย่าน้อยกว่าเดิมนะเท่าเดิมได้แต่อย่าน้อยกว่าเดิม ทีนี้ในตำแหน่งของเจ้านายหัวหน้างานเขาบอกว่าเจ้านายหัวหน้างานให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบลับๆนะคะ มีโอกาสผลักดันให้คุณก้าวหน้าก้าวไกลได้ แต่ต้องเป็นเจ้านายที่เพศตรงข้ามกับคุณนะ ถึงจะได้แบบนั้น ส่วนสำหรับ ศัตรูนะคะศัตรูเปิดเผยมีไหมมีแต่อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า นึกหมั่นไส้ก็จะเป็นศัตรูกับเรา ถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวน่ารักหยวนหยวนยอมยอมไปสมดทุกอย่างเขาก็จะดีกับเรานะคะ ในตำแหน่งต่อมา มรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลา หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้76 76ในที่นี้ <coughs> อุบัติเหตุเนี่ย อาจจะมีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเบาๆนะคะไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออก ส่วนการจากลาถ้าใครมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่ มีเกณฑ์จากลาเกิดขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับ ใครที่ ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกรกฎใครที่มีกรรมพันธุ์ที่บ้านเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งควรไปตรวจสุขภาพมีเกณฑ์ที่มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเป็นเกิดขึ้นได้แต่ถ้าบางคนที่ดูแลสุขภาพดีๆแล้วเนี่ยมันก็อาจที่จะไม่เป็นโรคเหล่านี้แต่คุณอาจจะมีเรื่องเครียดทำให้คุณเป็นซึมเศร้าได้นะคะระวังอาการนอนไม่หลับของบางคนที่ฮอร์โมนแปรปรวนหรือบางคนฮอร์โมนไม่แปรปรวนแต่มีเรื่องเครียดมากๆคิดไปเองมโนไปเองก็เก็บเอามาเครียดมันก็จะทำให้คุณเนี่ยนอนไม่หลับระบบน้ำเหลืองในร่างกายรวนแล้วทำให้เป็นภูมิแพ้ผิวหนังภูมิแพ้เป็นพิษ หรือไม่ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างเช่นโรคพุ่มพวงเพราะว่าโรคพุ่มพวงเราสังเกตแต่ที่ดาราบางคนก็เป็นนะโรคแพ้ภูมิตัวเองแบบพุ่มพวงเพราะเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำนักร้องอ่ะจะไปร้องเพลงออกงานตามวิกต่างๆมันก็จะทำให้เขาอดหลับอดนอนหามรุ่งหามค่ำวิ่งไปวิกนู้นต่อไปวิกนี้ต่อกว่าจะได้นอนบางทีวันหนึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ต้องออกแรงทั้งร้องทั้งเต้นประมาณนี้มันก็จะทำให้เขาเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองได้นะคะแต่สำหรับบางคนไม่ได้ออกทั้งร้องทั้งเต้นแบบนี้แต่คุณโหมทำงานหนักมากเลยมันก็จะทำให้คุณมีโอกาสเป็นได้บางคนเป็นโรคภูมิแพ้ที่ภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนัง รักษายืดเยื้อไม่มีคำว่าหายอย่างมาดามเนี่ยเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วมาดามเป็นภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หายมาดามไปหาหมอมาหลายที่มากแล้วโรงพยาบาลไหนว่าเก่งมาดามก็ไปจนตอนนี้เปลี่ยนมาโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่งล่าสุดก็คือโรงพยาบาลศิครินทร์ซึ่งหมอเก่งมากหมอก็จะทักเป๊ะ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 ออกมาเลยว่าเราน่ะมีแบบนี้แบบนี้แล้วเป็นมาแบบนี้ปุ๊บเราก็โอ้โหนึกในใจหมอเก่งอะไรยังไม่ทันบอกอะไรเลย เขารู้แค่เขามองผิวหนังที่เกิดขึ้นเขาก็ให้ยามาทานแล้วเขาก็จะบอกว่ามันไม่หายนะ เพราะว่ามันเป็นภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นใครเป็นภูมิแพ้ผิวหนังไม่ต้องไปหาหมอให้รักษาให้หายมันไม่หายแต่มันจะลาบไปมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ที่มันพุกลับขึ้นมาใหม่ค่อยไปหาหมอใหม่เท่านั้นเองมันเป็นโรคเวรโรคกรรมต้องบอกงี้เลยมันเป็นโรคเวรโรคกรรมเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนไม่ได้หมายถึงต้องเป็นทุกคนบางคนอาจจะมีเกณฑ์เป็นแบบนี้ก็ได้มาดามไม่ได้เกิดราศีกรกฎนะมาดามเกิดราศีอื่นแต่มาดามเอาประสบการณ์ชีวิตตัวเรามาเล่าให้ฟังว่าเรานอนไม่หลับมันก็เลยยิ่งเป็นมากแต่ก่อนหน้านี้ที่เป็นมานานและเป็นมาตั้งแต่สมัย รุ่นอายุ19 20เองที่เป็นเพราะมาดามตื่นตีสี่ ตีสี่ครึ่งไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ไกลมากบ้านอยู่แถวสวนหลวงร.9แต่ไปเรียนท่าเตียนอะนะคะก็ตื่นตีสี่ครึ่งเพราะว่าโรงเรียนเข้า7 โมง แล้วการบ้านเยอะมากกว่าจะทำเสร็จ ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งบ้างนอนไปตีหนึ่งตีสี่ครึ่งต้องตื่นแล้วตื่นผิดเวลาแค่15 นาทีคือไปโรงเรียนสายครูตีเราโดยไม่รู้หรอกว่าเราตื่นมาตั้งตีห้าครึ่งแล้วนะแต่ออกผิดเวลาแค่15 นาทีรถมันจะติด แล้วสมัยรุ่นโอ้ยตอนมาดาม19-20น่ะมันไม่มีทางด่วนมันไม่มีรถไฟฟ้ามันมีรถเมล์อย่างเดียวต้องลุ้นเอาเลยออกมาผิดเวลาแค่5 นาทีไอ้รถ เที่ยวแรกที่มันจอดอยู่ตรงปากซอยบ้านเราเนี่ยมันไปแล้วเราต้องรอตอบอีก ตีห้าครึ่งถึงจะมาอีกรอบ ตีห้าครึ่งใช่ตีสี่ครึ่งตีห้าตีห้าถึงจะมานั่งจากตีห้าออกไปปากซอยเพื่อไปนั่งรถเมล์ที่จะไปท่าเตียนก็ประมาณตีห้าครึ่งไปถึงท่าเตียนก็7 โมงแล้ว7 โมงกว่าแล้วถูกครูตีนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นการอดนอนนอนน้อยสะสมมาตั้งแต่เด็ก มันก็เลยทำให้เป็นภูมิแพ้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เล่าประสบการณ์ไม่ได้ขี้โม้นะคะบางคนเข้ามาบอกขี้โม้ ไม่ได้โม้เล่าประสบการณ์บางคนเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเป็นภูมิแพ้ผิวหนังได้ให้สังเกตว่าคุณอดนอนไหมคุณอดนอนน้ำเหลืองมันจะรวนนะคะแล้วมันจะทำให้บางทีบางคนก็ไปเป็นฝีบางคนก็ไปเป็นผื่นคันตามผิวหนังบางคนว่าโอ๊ยทำไมอยู่ดีๆเป็นฝีเป็นฝีในหูมากเป็นฝีที่ตรงโน้นตรงนี้คุณอดนอนคุณลองสังเกตดูสิ แล้วถ้าคุณรักษาก็ไม่หายนะฝีนะถ้ายังอดนอนอยู่จนกว่าคุณจะนอนเป็นปกติแล้วมันจะหายไปพอหายไปแล้วถ้าคุณกลับมาอดนอนใหม่วันดีคืนดีมันก็จะเป็นขึ้นมาอีกนะคะมาดูในตำแหน่งต่อมาสุภะตำแหน่งสุภะได้2 4เพราะฉะนั้นการ กิตติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือความเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานเขาบอกมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนแบบลับๆผลักดันเราแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเงินเดือนสำหรับบางคนนะคะแต่สำหรับบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลมีความมั่นคงคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เขาเรียกว่าอะไรนะมีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในตัว แต่ก็ต้องรู้จักว่าไม่ใช่พูดแข็งพูดตรงพูดแรงจนเกินไปต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นแข็งก็เป็นอ่อนก็เป็นมันจะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวหน้าก้าวไกลได้ตำแหน่งต่อมากรรมะการงานการงานได้38 38ในที่นี้เขาบอกว่างานอะไรก็ตามในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎคุณไม่ได้อยู่ติดที่คุณอาจจะทำงานที่ต้องมีเกณฑ์เดินทางอยู่ตลอดเวลาแต่เขาเรียกว่า เป็นช่วงที่ต้องมีความกระตือรือร้นนะเอาจริงเอาจังกับการทำงานนะลงไปทำงานด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไว้วางใจให้ลูกน้องทำแทนหรืองานบางอย่างคุณต้องทำคนเดียวอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณมีความกระตือรือร้นบังคับตัวเองได้ทำงานสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายงานคุณก้าวหน้าก้าวไกลแบบฉิวแบบไปได้อย่างฉลุยเลยนะคะแบบเรียกว่าไปได้ฉิวไปได้ไกลเหนือผู้อื่นได้เลยทีเดียวตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง ลาภะโชคลาภ โชคลาภได้21เขาบอกว่าบางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองบางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องความรักบางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับด้าน หน้าที่การงานใครที่อยากจะไปต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศก็จะได้ไปหรือบางคนอาจที่จะ อยากจะถูกหวยรวยเบอร์ก็มีโอกาสที่จะถูกแต่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนว่าคุณจะถูกมากหรือถูกน้อยเท่านั้นเอง ส่วนบางคนอยากที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานก็เรียกว่ามีคนส่งเสริมคุณทำให้งานของคุณก้าวหน้าได้นะคะแม้ตำแหน่งสุดท้ายแล้วตำแหน่งวินาศได้05 05ถ้ามามองศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆในช่วงนี้ไม่มีนะคะถ้ามามองถึงเรื่องคดีความใครที่มีคดีความ เขาบอกว่าใครที่มีคดีความมีโอกาสที่จะชนะคดีได้จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนแต่เขาไม่ได้ช่วยเหลือเราเยอะนะช่วยแค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆที่เหลือเราต้องไปช่วยเหลือตัวเราเองถ้าอะไรที่เขาช่วยเหลือแล้วเขาเดือดร้อนเขาจะเว้นเขาจะไม่ช่วย เขาจะช่วยเฉพาะที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เดือดร้อนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคดีความที่จะสามารถดึงเอาคนที่ไปช่วยเหลือเดือดร้อนด้วยนี่เขาไม่ช่วยต้องบอกก่อน แต่ถ้าเป็นคดีความไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก เขาสามารถช่วยแล้วเขาไม่เดือดร้อนเขาถึงจะช่วย ความทุกข์ใจของผู้ที่เกิดราศีกรกฎคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยมีกฎมีระเบียบทำอะไรตามอำเภอใจในที่นี้ความทุกข์ใจมันจึงเกิดขึ้นเพราะว่าคุณต้องรู้จักสร้างกฎสร้างระเบียบให้กับตัวคุณเองบ้างวางแผนในการดำเนินชีวิตบ้างผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะบ่นอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคุณจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายรำคาญใจ หรือบางครั้งบางคนอาจที่จะมีความรู้สึกว่าอึดอัดกับลูกกับหลานที่จะดื้อไม่ฟังเราแต่เราบ่นด่าว่ามากเกินไปเขาก็จะรู้สึกรำคาญเราเพราะเราขี้บ่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมันอาจจะเป็นมุมกลับกันก็ได้จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ